สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้แอดกับป้าเพื่อนพี่น้องมาตามต่อโตเลขสถานปฏิบัติธรรม ภูมิพญานาคโหราศาสตร์ตาทิพย์หรือปู่สมโภชนั่นเองครับพ่อพี่น้องครับผมซึ่งเพิ่นเป็นผู้สัมผัสกับสถานที่แห่งนี้นะครับงวดที่แล้วเพื่อนในหกเจ็ดเม็ดเดียว จนเป็นที่มาซากันตึ้งตึงด้วยสาเหตุนี้เองครับมี เอฟ ซี หลายท่านหลายคนโทรมาบอกว่าเลข โหราศาสตร์ตาทิพย์ปู่สมโภชมาไปว่าสั่นเอาจังไดกะคลิปนี้มีคำตอบให้พ่อพี่น้องครับผมโดยแอดกะจีพาเข้าไปสัมภาษณ์ ปู่โหราศาสตร์ตาทิพย์อาจารย์สมโภชปู่สมโภชนี่นะครับผมเพิ่นกะอยู่ทั้งหน้าเฮานี่แล้วสำหรับเลขงวดนี้สิเป็นตัวใดเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับเฮามาฟังชัดๆจากปาก ปู่สมโภชโหราศาสตร์ตาทิพย์ครับผมตามแอดมาครับไม่ปู่ก็มาตากแดดอยู่นี่ครับปู่ครับ
ห้องน้ำโยม
เข้าห้องน้ำบ่ครับผม
อืมปลดทุกข์สักหน่อย ปล่อยของเสียออกจากร่างกายว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้ห้องน้ำเวลาเข้าเขาจังไหนกันห้องน้ำบ่วินหัวจังสิครับ
ก็จังซี่แหละก็เขาก็ก้มนั่งก้มเบา ก้มลงสิเหรอ
นี่ครับผม
แต่เขาก็ตีไว้
นี่ครับทายให้เห็น โอ้เวลาจังสั่นพิงจังสั่นรถบ่ปู
พี่ยังพี่ยังสิเหรอมาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เขาเขาของสั่นรถน่ะ
อืม บางทีพี่ยังสิบ่ได้แต่พี่ยังสิเริ่มมันก็สิตี
ครับผม
เริ่มมันสิตีก็เลยต้องพี่ยังสิบางทีก็ไม้ขวางไว้เอานี่
ครับผมโอ้เอาไม้ทับไว้รถบ่ปู
ไม้ขวาง ไม้ทับไว้ มันก็ขาว
อืมแต่ว่าย่ำเวียนนี่ให้ว่าต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวนี้
อืมต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาว่าบ่มีคนแล้วค่อยได้เข้าตัวนี้
อืม
เมื่อใดญาติโยมมาหลายนี่อดเจิญว่า แล้วบัดนี้ทั้งคนกำลังเฮ็ดหยังครับปู่ครับผม
อ๋อเพิ่นกำลังเฮ็ดสถานที่ พัก ของโยม ผู้เพิ่นสิมา
ว่าแม่น เห็นเพิ่นกำลังขุดอยู่พุ่นแม่ปู่
ใช่
พุ่นน่ะ
อ๋อรวม
เฮ็ดห้องส้วม
เออกำลังเฮ็ดหม้องปลดทุกข์
โอ้เฮ็ดส้วมใหม่
ว่าซั่นเพิ่น้ว่ามีโยมใจดีมาจากเยอรมันพุ่นล่ะน่ะ
โอ โยมใจดีจากเยอรมัน
อืม อืม
โอ้ เอฟ ซี เยอรมันนะครับเนาะ
อืมอืม
อืมเพิ่นอนุโมทนาบุญสร้างห้องน้ำซอยมาบ่ปู่
อืมสาวของน้ำซอยหน้าว่าซั่นห้าพัน
โอ้ห้าพันโอ้ห้าพันกะสิพอได้เข้าอยู่ดอกห้องน้ำก็ได้
อืม
นะคันว่าพ่อจังไดเฮาก็เอาศาสตร์ขังเอาไว้ทั้งกันว่าแต่ให้มีหัวสวมมีหยังทั้งกันเนาะปู่เนาะ ครับผม วันนี้ปู่ฝันไปวันนี้ปู่มีความฝันมีหยังไปครับผม
นี่มาเตือนแล้ว
มีมาเตือนแล้วเนี่ยเพิ่นว่าจังไดเนี่ยโอ้รบกวนปู่เว้าสู่ฟังเลยเด้อเอาเอา
แต่ เพิ่นว่า งวด
นิมนต์ปู่นางก่อนเขาหน่อยกวนความฝันปู่ดิบัดนี้เป็นจังไดภูมิเพิ่นมาว่าจังไดเนี่ยครับปู่ครับ
งวด เพิ่นว่าคือยังงวดเก่าล่ะงวดที่แล้วนั่นล่ะเพิ่นก็มาคือเก่าเพิ่นบ่ให้เว้าอีหยัง
โอ้เพิ่นยังว่า
ยามเออเพิ่นยามนั้นเพิ่นสิเขียนให้โลดดอกว่าเพิ่นว่า
โอ้หมายถึงตัวเลขเลยแล้วแต่ว่าเพิ่นยังบ่ท่านให้อ่าเปิดเผยสำหรับปู่ให้จังได
อืม ท่านได้เปิดเผยท่านได้เจาะจงแต่เพิ่นเจาะจงมาให้แล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ให้บอก
เพิ่น
เพิ่นบอกว่าให้นิ่งเถอะก่อนคุณโยม
อืม
ไอ้ เพิ่นเว้านำกับอาตมาว่าหลวงพ่อใจเย็นๆเด้อว่าซั่น
ครับผม
ได้มาแล้วล่ะแต่ว่าท่านได้บอกดอกตอนนี้ว่าซั่น
โอ้เพิ่น
ก็สิบอกแบบครึ่งงวดที่แล้วนั่นละว่าซั่น
เอาแขนแขนคือยังงวดที่แล้วหกเจ็ดเม็ดเดียวนี่บ่ปู่บ่
อืมอืม บัดนี้ก็คือเก่าล่ะข้างล่างว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับผม
พากันแคนคือเก่าล่ะว่าซั่น
ครับ โอ้ยคันถึงวันนี้ก็บ่ว่าแต่ที่นั่นล่ะปู่เอ้ยบ่ว่าแต่ที่ห้องน้ำห้องในบ่ว่าแต่ที่พระประธานบ่ว่าแต่ที่ศาลาปฏิบัติธรรมที่ปู่อยากเฮ็ดอยากสร้างนี่มันสิได้เบิดนั่นล่ะปู่คันว่าเพิ่นว่าเพิ่นเลขถูกนะเนาะเพราะว่าโดยส่วนมากคนเฮาก็อาศัยโชคอาศัยลาภนี่ล่ะได้เงินมาจากโชคจากลาภก็ค่อยได้มาเฮ็ดมาสร้าง
อืม แม่นคุณโยม
นะแต่ว่าบัดนี้ปู่ก็อดสาเขาสงก่อนห้องน้ำจังซั่นก็ได้เออ
อืม
จังว่าค่อยเฮ็ดค่อยนั่นไปได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั่นเนาะปู่เนาะอืมแนวอยากเฮ็ดเป็นอันดับที่สองหลังจากห้องน้ำนี่ปู่อยากอยากเฮ็ดหยังก่อน
อยากเฮ็ดทางเข้ามาคุณโยม
อยากเฮ็ดทางเข้ามา
อืม
ทางเข้ามาหาสถานปฏิบัติธรรมนี่บ่ปู่
นี่แหละจุดสำคัญ
มันเฮ็ดยังบ่ได้ล่ะปู่คัน
อืม
ทางน่ะนอกจากออกพรรษาแล้วก็สิเฮ็ดได้ช่วงนี้ฝนตกมันฝนตกดุช่วงนี้เนาะบัดนี้รถมันก็เข้ามาบ่ได้รถหินรถดินก็เข้ามาบ่ได้นะสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮ็ดท่าๆไปนำได้ก็คือสิเป็นแนวอื่นไปอ่ากุฏงกุฏิอีหยังหม่องที่พักที่เช่าก็ยังบ่มีจักหลังจักหยังนี่นะแม่นบ่ปู่
บ่มี มีแต่มอง
ก็คือเริ่มจากศูนย์วันเถอะ
เริ่มจากศูนย์เลย
ครับผม
ยิ่งกว่าศูนย์อีกเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นมาก็บ่มีหยังก็มีส่ำนี้ล่ะแต่เพิ่นก็มาบอกว่าใจเย็นๆบ่ต้องเดือดร้อนหรอก เดี๋ยวก็มีญาติโยมมาปลดมาปล่อยดอกคุณโยมคือจังคำเพิ่นเว้านั่นล่ะ
ครับ
เที่ยวก่อนนั่นล่ะที่เพิ่นเว้ามานั่นล่ะมันก็คอยมีมาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับอืมสิมีคนมาซอยเฮ็ดซอยสร้างดอกติ
อืม อืมเพิ่นว่าบารมีเพิ่นมีอยู่เดี๋ยวสิมีผู้เพิ่นเห็นผู้เพิ่นหยังเพิ่นก็สิมาดอก
ผู้ใจบุญทุนท่านสิบ่ปู่
อืมใจบุญผู้ดวงเกื้อหนุนเดี๋ยวก็มาแล้วว่าซั่น
ครับผม
ก็สิคือมีคือคืออยู่แต่เพิ่นเว้าจังซั่น
ครับผม
เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปให้หลายโตเพิ่นก็บอกตัวเดียวเอาโลดเนาะก็เขียนแล้วก็บ่ได้เคยเว้าหยังก็เขียนให้มีแต่เว้าเอาโลดเขียนแค่นั้นก็จบ
ครับผม หกเจ็ด ตัวเดียวเนาะ
หกเจ็ดตัวเดียวข้างล่าง
ครับบ่บ่แม่นธรรมดาแต่ว่าบ่แม่นแต่ว่าหกเจ็ดหกเจ็ดล่างพร้อมดิ
อืม อืมระบุพร้อม
ครับระบุว่าล่างพร้อมจังว่าผมโอ้เว้าแล้วก็ขนคิงลุกปูจังว่าผมที่แรกว่ามันเปลี่ยนไปได้บ่จังว่าผมว่ามาคิดในงวดแรกมันบ่ถูกเนาะปู่เนาะแต่ว่าว่า
อืม อืม
มางวดสองนี่เอาตรงๆเลย
วันแรกเพิ่นก็ให้มันเฮาพากันเบิ่งต้นแค่ต้นหยัง
นะ ครับ
พากันตีกันไปเพิ่นก็ออกหวยลาวก่อนสิออกหวยใหญ่ก็บ่เข้าหวยใหญ่แม่นบ่
ครับผม
มางวดนี้เพิ่นก็บอกตัวนี้ตัวเดียวโลดเพิ่นก็บอกว่าหกเจ็ดข้างล่าง
มันออก พากันปึกหลายติ
อืม
พากันปึกบอกตัวตรงๆรถก็น่าติ
บอกตรงๆโลดขนาดบอกหกเจ็ดยังถามอยู่ว่าข้างล่างข้างเทิงยังปานนั้นล่ะผู้มาถามก็ได้
<laughs> ผู้ปึกก็ได้
อืมยังสิมาถามเฮ็ดหยังเนาะ
เว้าให้ผมกับเว้ารถปู่ว่ารถจะแม่นผมปึกซะ
อืม อืมบอกว่าตัวเดียวว่าซั่นเพิ่นให้
อืม
อืม
วันนี้เพิ่นก็สิให้คือเก่าแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าเป็นสามตัวสองตัวหรือจังใดเพิ่นก็ยังบ่ทันว่าเนาะปู่เนาะ
อืมตั้งได้ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้แท้แน่นอน
ครับผม
อืม มื้อดีคืนดีเพิ่นก็ให้ดอกว่าซั่นบ่ยากดอกถึงเวลามาเพิ่นก็มาเอง
ครับผม ครับผม
อืม
อืม
เอฟ ซี สบายใจก็เพิ่นโลด
ครับผม
ก็คือยังเพิ่นบอกเป๊ะจังซั่นล่ะ
ครับผม ผู้โทรมาดูดวงดูหยังนำปู่ก็มีเรื่อยๆอยู่บ่ปู่
นี่เรื่อยๆมาจากสวิตเซอร์แลนด์แน่ จากเนเธอร์แลนด์แน่ จากประเทศอังกฤษแน่
ครับผม
จากไต้หวันแน่
โอ้ต่างประเทศหลาย
อืมต่างประเทศเขาเจ้าทำงานอยู่พุ่นหลาย
โอ้เขาเจ้าโทรมาดูดวง
เขาว่าตอนนี้ก็ทุกข์ใจแล้วอาจารย์ตอนนี้อยู่ไต้หวันตอนนี้อยู่ เนเธอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์มีกระโทรมาเรื่องเดียวล่ะ
อืม
อืม
ครับผม
มีแต่ว่าอยากจะซอยฐานปฏิบัติธรรมว่าซั่น
อืมอยากซอยเฮ็ดซอยสร้างโอ้ยสาธุเว้าแล้วขนคิงลุก
เออแล้วก็แล้วแต่ญาติโยมดอกเด้อว่าซั่นแล้วแต่ญาติโยมดอกอาตมาก็เป็นแค่สื่อกลาง
ครับผม
แนะแนวทางให้ซื่อๆว่าซั่นบอกกัน
ครับผม ครับผม
อืม
จังว่าโอ้ยว่าแต่เว้าเรื่องบุญเรื่องกุศล เอฟ ซี เพิ่นก็มีแต่ผู้ใจบุญสุนทานนี่ปู่
อืม
มีแต่ผู้อยากเฮ็ดอยากสร้างนำวัดนำวานำบ่ว่าสิเป็นสถานปฏิบัติธรรมเนาะจะแม่นเพิ่นเอาบุญอีหยังมาปิศาจตะกี้เพิ่นคือมีเงินมีทองมาซอยเฮ็ดซอยสร้างคักแน่คือว่าผู้บ่มีก็อยากซอยอยู่ดิ
อืม
ผู้มีห้าบาทสิบบาทก็อยากซอยคือกันผมก็
จอยได้เมิดแล้วคุณโยม
ใจเขาเจ้าน่ะเนาะคือคักแต่โพดโธ่แต่ซั่นดอกผมว่า
เนาะ
แล้วบัดนี้ปู่เพิ่นบอกว่าว่ามื้อใดจังใดน่ะปู่
มื้อนี้มันวัน
ปู่ภูมิเพิ่นน่ะ
มื้อนี้มันวันศุกร์เนาะ
ครับผม
เพิ่นว่าพุ่นละ เพิ่นบอกว่าวันจันทร์พุ่นละว่าซั่น
วันจันทร์
อืมก็สิว่าตัว
วันจันทร์นี่คือ
อืมเพิ่นฐานเพิ่นบอกว่า สองเด้อคำว่าสองก็หมายเป็นวันจันทร์แต่ตามหลักโหราศาสตร์
ครับผมโอ้เพิ่นบอกว่าสองเด้อ
เพิ่นว่าอ่าสองเด้อเพิ่นบอกว่าตามหลักโหราศาสตร์
โอ้ ปู่ก็เลยมาวิเคราะห์ว่าน่าสิคำว่าสองน่าสิเป็นวันจันทร์เพิ่นสิมาให้
เออ อืม อืม ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลข
โอ้บ่ได้เกี่ยวกับตัวเลข
เกี่ยวกับดาว
ครับผม
แต่เป็นโหราศาสตร์เขาเรียกว่าสองดาวดาวจันทร์
ครับผม
อืม ตามที่ร่ำเรียนมาเพิ่นก็บอกว่านั่นล่ะก็จะเป็นวันจันทร์ เป็นวันนิมิตหมายที่ดีของเพิ่นมั่งเพิ่นสิมาบอก
ครับผมวันสองเพิ่นวาจั่งซี้บ่
นี่ก็รอไปอืม เพิ่นว่า วันสองเพิ่นก็บอกว่าซั่น
ครับผม
อืม
เอ๊ะบัดนี้ผมว่าสิรบกวนปู่จักหน่อยว่าเพื่อนว่าดาวเกี่ยวกับดวงดาวนี่เนาะปู่เนาะ
อืม
อ่าในเดือนนี้เนี่ย คนที่เกิดวันใดสิดวงดี คนที่เกิดอ่าเดือนใดสิดวงดีจังซี่นะปู่
โอ้อันนั้นอาตมามันบ่ได้ยากดอกคุณโยมเพียงแต่บอกว่า สำหรับจรเดือนเดือนใดสิดีเดือนนี้ปีนี้งวดนี้แม่นบ่
ครับผม
พอมันมีเวลาแค่อีกจักมื้อนี่มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่ล่ะ
ครับผม
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะคุณโยม
เมื่อนี้วันที่ สิบแปดครับผม
สิบแปดมันก็เหลืออยู่สิบสองมือเนาะ
ครับผม
สิบสองมือแต่ว่าสิบสองมือมันก็เป็นดาวของพระราหู
ครับผม
คนสิมีโชคมีลาภครับ มีคนวันจันทร์มีคนวันพฤหัส
สิมีโชคไม่ใช่นะ
อืม
แต่ว่าวัน
ได้หลาย
อ่านอกเหนือจากวันจันทร์กับพฤหัสนี่วันอื่นเนี่ยเฮาสิสามารถแก้ไขในส่วนใดได้บ่ที่ให้ที่ให้เขาเจ้า เอฟ ซี เฮามีโชคมีชัยนะปู่
ได้แก้ไขได้
แก้ไขได้
เออเขาต้องเปิดดวง
อืม
เขาต้องเปิดดวงเปิดทางชะตาชีวิตเขาเขาค่อยสิได้
ครับผม ครับผม
ลางเทียมันสิมีดาวมา กดบังราศีเขากำลังลุ่งบังเอิญดวงชะตาชีวิตเฮ็ดให้เขาพลิกผัน
ครับผม
มันก็เลยบ่ได้สมดังคาดหมาย
โอ
อืม้
ให้ให้ให้ว่าที่แน่ๆก็คือวันจันทร์กับวันพฤหัส
วันจันทร์วันพฤหัสมาแรงแต่แม่นเดือนนี้อืม
มาแรง ครับผมแต่ว่าบ่แม่นว่าวันอื่นนี่สิสิ้นหวัง
วันอื่นก็บ่สิ้นหวังเพียงแต่เฮาเปิดดาวของเฮา
ครับผม โอ้เปิดดาว
อืม
หมายถึงเปิดดาวเฮาเฮาเฮ็ดจังไดครับว่าเปิดดาวครับปู่ครับ
คำว่าเปิดดาวเนี่ยเฮาก็ต้องฮู้เขาว่าเขาเกิดวันนั้นวันนี้วันที่เท่าไหร่
ครับผม
เขาเกิดสมมติว่าเขาเกิดวันที่หนึ่ง มันก็เป็นดาวอาทิตย์วันที่สองก็เป็นดาวจันทร์วันที่สามก็เป็นดาวอังคารนี่นะคุณโยม
ครับผม
แต่ว่าเขาเกิดวันที่สิบกว่าเขาก็มาบวกลบคูณหารว่าดาวตัวนั้นมันตกตัวใดตัวใด
ครับผม
ผลลบคูณหารของดาวมันที่เป็นไปตามดวงดาว
ครับผม
การโคจรของดวงดาวของโลกของเฮาคู่มือนี่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปวิธีใด
ครับผม
ดาวนพเคราะห์ตัวใดจรเข้ามาดาวตัวใดสิมีโชคมีลาภ
ครับผม
มันสิเร่งมา
อื
อืมขนาดคุณโยมแต่ได้เว้าสิก็เว้ายาวๆจะมีประโยชน์
มครับผม ครับผมต้องต้องต้องสัมผัสเอง
มันต้อง ต้องสัมผัสต้องคุยกับอาจารย์เอง
ครับผม
ต้องเว้ากับอาจารย์เองต้องบอกว่าเนินปิเกตของเขาเอง
อืม
อาตมาเขาสิบอกได้เจาะจงได้
ครับผม ครับผม
บ่แม่นแต่วันจันทร์วันพฤหัสที่ว่าสิมีโชคมีลาภวันอื่นก็ได้เพียงแต่ว่าดาวจันทร์มันเด่น อืม
อืม ครับผม
ดาวจันทร์กับดาวพฤหัสมันเด่นแค่นั้นเอง
ดาวจันทร์กับพฤหัสมีโอกาสจะมีโชคใหญ่
อืม
ถูกรางวัลใหญ่ๆวันนั้นมาปู
อืม อืมมีโอกาส
อืม แต่ว่า อ่า ผม
และดาวอังคารก็มาพร้อมเพราะว่าหวยงวดต่อไปมันจะออกวันศุกร์
โอ้ดาวอังคารก็มาพร้อม
ดาวอังคารก็แรง ดาวอังคารเพราะวัน
คันหวยออกวันศุกร์นี่ดาวอังคารมีโอกาสคือกัน
เออมันเป็นคู่ธาตุของเขาคู่ธาตุสมพลเขา
อืม
เป็นดาวคู่มิตร
ครับผม
อืม
โอ้กันถามไปนี่เนาะว่าเพื่อนว่ามันมันก็บ่จบเนาะมันมันยาวไปนะ
อืม อืม
แต่ว่าก็ อ่าบ่เป็นหยังคันผู้ใดอยากดูดวงอยากรู้ชะตาชีวิตเจ้าของมากมายไปก็นี่ลึกเข้าไปก็นี่นะครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรผมก็สิขึ้นไว้ให้อยู่เบอร์โทรของอ่าปู่สมโภชหมอดูตาทิพย์ก็สิลงไว้ให้นะครับผู้ใดของใจอ่าผู้ใดอยากกระจ่างในอ่าดวงชะตาชีวิตเจ้าของก็โทรหา อ่าปู่สมโภชได้เลยครับผมเดี๋ยวจังใดอ่าคลิปนี้ ผมก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่แล้วก็ที่ประมาณ อีกจักมื้อละฮะปู่เพิ่นว่า
วันจันทร์บ่คะ
สิมาให้โชคให้ชัยนะ ว่าวันวันจันทร์แม่นบ่
วันจันทร์ก็อีกสามมื้อคุณโยม
อืมอีกสามมื้อ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ครับผมเอาสิเป็นตัวใดพิจารณาตัวใดจังใดกะเดี๋ยวค่อยตามรุ่นกันคลิปต่อไปเด้อพ่อพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้กะเดี๋ยวแอดสิพายางไปเบิ่งทั้งห้องน้ำว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดแน่นะครับสิพายางไปเบิ่งห้องน้ำจักหน่อยอ่าเดี๋ยวจังใดก็รบกวนปู่ซ้ำนี่เด้อครับผมขอบคุณปู่หลายๆครับผม
อืมเจริญพรโยมเจริญพร
เอาหลังจากที่ฟังปู่สมโภชโหราศาสตร์ตาทิพย์ไปแล้วนะครับแอดก็สิขออนุญาตพาพ่อพี่น้องชมบรรยากาศรอบๆนะครับบริเวณที่ก่อสร้างบริเวณที่กำลังเฮ็ดงานอยู่นี่ครับผมเนื่องจากว่าสถานที่มันก็เป็น ไร่นานะครับมานานี่กับฝนตกชุกแน่ฝนตกหลายแน่มันก็สิน้ำท่วมครับผมปกติ อ่าอาจารย์ว่าทุกๆปีเนี่ย บริเวณนี้น้ำสิท่วมเอ่อล้นเลยนะครับนี่เพิ่นก็เลยขุดดินจากไร่นานี่แหละครับมาพูนขึ้นให้มันสูงไว้ อ่าเพื่อสิบ่ให้ส้วมเต็มเพื่อสิบ่ให้น้ำท่วมเวลาน้ำมาเนี่ยห้องน้ำก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ นี่ครับผมบริเวณภาพกว้างๆที่แอดถ่ายให้เบิ่งก็ได้ อ่า ฟังพุ่นเป็นติดลำธารติดห้วยอ้อม สถานที่แห่งนี้เลยครับ จนได้เป็นสถานที่ภูมิพญานาคนั่นล่ะไป ฉะนั้นแล้วก็เชิญชวนเด้อครับพ่อพี่น้องอ่าผู้ใดอยากเข้ามาหาพระอาจารย์เพิ่นอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำอ่าปู่สมโภชเพิ่น นะครับอ่าก็เดินทางมาหาเพิ่นมาดูดวงไม่เช็คดวงชะตาเบิ่งดูการงานเฮาสิดีบ่เป็นหยังโชคลาภเฮาซื้อเลขตัวนึงคือเฉียดเที่ยละแต้มซื้อตัวนึงก็คือเฉียดเที่ยละแต้มบ่พอสิถูกสิไปสิมาจักเที่ยเออฉะนั้นแล้วก็เรียนเชิญเด้อครับพ่อพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขออนุญาต อำลาพาจากพ่อพี่น้องไปสักวันครับพ่อพี่น้องสวัสดีครับ